ได้คะแนน overall แปดจุดห้า ค่ะ แล้วก็ส่วน Writing ก็คือได้ เจ็ดจุดห้า ตามที่หวังไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอลี่นะคะเพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเซกิ University ที่มาเลเซียค่ะ จบคณะแพทยศาสตร์ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คืออยากไปทำงานที่ประเทศอังกฤษค่ะ เป็นแพทย์ฝึกหัด ก็เลยต้องมาสอบ ไอเอล ค่ะ จริงๆ ก็คือมีช่วงหนึ่งที่สอบ ไอเอล บ่อยมากๆ เพราะว่าค่ะ เพราะว่า Writing รู้สึกว่ายากมากแล้วคะแนนขึ้นยากมากคือสอบมา ห้า ครั้งเลยนะคะ คือสอบเท่าไหร่ก็ได้ เจ็ด เท่าเดิม มันไม่ขึ้นเลย
อืม
แล้วทีนี้เราก็ไปหา list ต่างๆ ว่าแบบเอ๊ะแบบมีคนอื่นเป็นเหมือนเราไหม ซึ่งก็มีหลายคนเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะกว่าจะได้เอ่อขึ้นมา ศูนย์จุดห้า ถ้าอยู่ได้แบบ เจ็ด แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยติดต่อทาง
อืม
Prep ไป แล้วขอจำได้ว่าขอเอ่อขอลองเรียนก่อน หนึ่ง วัน ทาง Prep ก็ใจดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยให้ลองเรียน หนึ่ง วัน แล้วเราก็ลองไปใช้ฟีเจอร์ต่างๆ แล้วรู้สึกว่าชอบมากเลยค่ะ เลยตัดใจโอเค
อืม
มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ก็เลยลงกับ Prep ค่ะ บางครั้งเหมือนตรง lexical resource อะค่ะ ตรง vocab ที่เราเหมือนกับว่าบางครั้งเราลืม เพราะว่าเรารีบเนาะ เอ่อ เพราะว่ามีมีการจับเวลาเรารีบ แล้วเราก็อาจจะใช้ศัพท์ซ้ำเยอะไปนิดนึง Prep ก็จะบอกบอกเราว่าเออเนี่ยเราใช้ศัพท์ซ้ำเอ่อเยอะไปนิดนึงนะ
อืม
เราลองเปลี่ยนเป็นคำนี้คำนี้คำนี้ดีไหม แล้วเราก็จะเห็นแบบ
อืม
progress ของเรานะคะในการในการทำโจทย์แบบคล้ายๆใกล้เคียงกันในครั้งต่อๆไป เราก็จะเห็นว่าเราแบบดีขึ้นเพราะว่าเราใช้ศัพท์หลากหลายขึ้นที่
อืม
Prep แนะนำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฝึกฝึกบ่อยมากๆ แล้วทีนี้พอไปในข้อสอบจริงมันก็เลยเหมือนแบบชินนะคะเหมือนแบบอ๋อเราไม่ต้องเครียดมากนะ แต่จริงๆก็เครียดอยู่แต่ว่าเครียดน้อยลงค่ะใจมากขึ้นว่าแบบว่าแบบโอเคเราเคยทำมาแล้วนะอะไรประมาณได้คะแนน
อืม มั่นใจ มั่นใจ
overall แปดจุดห้า ค่ะ แล้วก็ส่วน Writing ก็คือได้ เจ็ดจุดห้า ตามที่หวังไว้เลยค่ะ แล้วก็ให้ฝึกฝึกทุกวัน ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนขอให้แบ่งเวลาของตัวเองให้ได้อย่างน้อยให้ฝึกทุกวันก็คือจะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะมัน
อืม อืม
จริงนะค่ะกับความสำเร็จที่ได้มันคุ้มจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าให้แนะนำอีกก็อยากจะบอกว่าแบบ go for it อะค่ะ คือมันคือ
คุ้ม
มันคุ้มจริงๆนะใช่ค่ะ
คุ้ม
เพราะว่าจริงๆคือถูกกว่าที่อื่นมากๆ